เราต้องเลือกสิ่งที่มีคุณค่าสิ่งที่สำคัญในศาสนานี้ ก็คือธรรมะ คำสอน ที่พระเจ้าได้ตรัสและธรรมะคำสอนนั้นเราก็ต้องเลือก อะไรที่มันถูกต้อง ถ้าไม่งั้นเมื่อเราเข้ามาสู่ศาสนานี้ทุกวันนี้มันมีอะไรเยอะมากเลยนะ ในเรื่อง พิธีหรือเรื่องประเพณี ในเรื่องความเชื่อความศรัทธาที่บางทีก็สะสมกันมา จะว่าผิดก็ไม่ถึงกับผิดแต่ว่าจะให้ดีก็ไม่ถึงกับดีมาก คือดีอยู่ อย่างศาสนาพิธีอะไรต่างๆนี่ บางครั้งเราก็เข้าไปหลง แล้วก็ไปสร้างความยึดมั่นถือมั่น ว่าสิ่งเหล่านั้นจะให้เกิดความสำเร็จสิ่งเหล่านั้นจะทำให้เกิดความเจริญ ซึ่งในพิธีนั้นอาจจะมีความดี คือเราได้ทำบุญ ในพิธีนั้นอาจจะมีธรรม มีความสมัครสมานสามัคคี มีการช่วยเหลือมีความพร้อมเพรียง อยู่ในวัฒนธรรมอยู่ในพิธีนั้นก็ดี แต่ว่าการที่เราจะเข้าถึงธรรม ที่มันจะนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์นี่บางทีมันยังไม่ถึง ก็ไม่ใช่ว่าให้เราไปดูถูกประเพณีวัฒนธรรมใดแต่เราจะเอาประโยชน์ จากประเพณีพิธีกรรมนั้นได้อย่างไร ที่จะให้เราได้คุณค่าที่มันยิ่งกว่านั้น ที่จะนำเราไปสู่สติปัญญา ไม่ใช่นำเราไปสู่ความลุ่มหลงงมงาย ในเรื่องอะไรที่บางครั้งก็ ไปเกี่ยวข้องกับความโลภอีก ไปเกี่ยวข้องกับความโกรธอีก หรือว่าทำให้เราไปลุ่มหลง